ข้อ สิบเอ็ด โจทย์บอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องการโยนอุปกรณ์ให้คนที่อยู่ในตึกซึ่งอยู่ห่าง ห้า เมตร อยู่สูง ห้ารูทสามส่วนสอง เมตร ดังภาพ โดยไม่คิดแรงต้านอากาศ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องโยนอุปกรณ์ด้วยมุมกี่องศาเทียบกับแนวระดับ เพื่อให้อุปกรณ์ขณะรับมีความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์ อันดับแรกเรามาเขียนตัวแปรก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง อันดับแรกเลยโจทย์บอกว่าตึกอยู่ห่างจาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย ห้า เมตรนะตรงนี้แสดงว่าโจทย์บอก เอส เอ็กซ์ มาให้ และอยู่สูง ห้ารูทสามส่วนสอง ก็คือตรงนี้ อันนี้บอก เอส วาย มาให้ ก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องโยนอุปกรณ์ขึ้นไป ให้กับคนที่อยู่บนตึก ฉะนั้น ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นระยะ เอส วาย ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นระยะ เอส เอ็กซ์ นี่แสดงว่า เอส เอ็กซ์ ห้า เมตร เอส วาย ห้ารูทสามส่วนสอง เมตร ทีนี้โจทย์บอกว่าไม่คิดแรงต้านอากาศ แสดงว่าไม่มีแรงมากระทำกับวัตถุ การที่ไม่มีแรงกระทำกับวัตถุหมายความว่า ความเร็ว ในแนว ระนาบเนี่ยจะเป็น v คงที่ ซึ่ง v คงที่หมายความว่า a เท่ากับ ศูนย์ เมตร per sec กำลังสองนั่นเอง แล้วโจทย์ถามว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องโยนอุปกรณ์ด้วยมุมกี่องศา ก็คือถาม เซตา เท่ากับเท่าไหร่ เพื่อที่อุปกรณ์ ขณะรับมีความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์ก็คือ บ่งบอกเราว่า vy เนี่ยเท่ากับศูนย์เมตร per sec การที่ vy เท่ากับศูนย์เมตร per sec ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็น ความเร็วปลายเนี่ย vy เป็นศูนย์เมตร per sec หมายความว่าคนที่อยู่บนตึกเนี่ยคืออยู่ณจุดสูงสุดนั่นเอง ตรงนี้คือ จุดสูงสุด ดังนั้นอันดับแรกเรามาดู ที่รูปกันต่อเนาะเรามาวาดรูปกันเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้น ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยโยนอุปกรณ์ขึ้นไปณจุดสูงสุด ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ เขาเนี่ยโยนด้วย ความเร็วต้น โจทย์ไม่ได้บอกมาเนาะ พี่ก็จะแทนเป็นตัวแปร u แล้วกัน ด้วยมุมองศากับแนวระนาบเนี่ย เซตาองศา แสดงว่านี้เป็น ux ตรงนี้เป็น uy ทราบ u ทราบ ทราบ u ทราบเซตาให้แตกแกน u เข้าแกน x กับแกน y อ่ะ ux ก็จะเท่ากับ u cos เซตา uy ก็จะเท่ากับ u sin เซตา ทีนี้ เรามาดูเนื่องจากความเร็ว เคลื่อนที่ขึ้นไปแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยระยะ เอส เอ็กซ์ ก็จะเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายใส่หัวลูกศร พี่จะได้ระยะ เอส เอ็กซ์ ทิศทางไปทางขวา ซึ่งมันทิศทางเดียวกับ ux แสดงว่า เอส เอ็กซ์ ของพี่เป็นบวกห้า ทีนี้มาดู เอส วาย กันบ้าง จากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายใส่หัวลูกศร จะเห็นว่า เอส วาย มีทิศกับ uy ดังนั้นมีค่าเป็นบวกนั่นเอง เอส วาย แบบนี้ ทีนี้เรา อ่านโจทย์เขียนตัวแปร เขียนตัวแปรในรูปเรียบร้อยแล้ว เรามาคำนวณกันเพื่อหาว่ามุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากเราทราบ เอส เอ็กซ์ แล้วก็ เอส วาย ฉะนั้นเราเริ่มคิดจากแนวไหนก่อนก็ได้ แล้วเราจับ ที เอ็กซ์ เท่ากับ ที วาย มาเชื่อมกันเนาะ พี่ก็จะเริ่มคิดจากแนวราบก่อน เนื่องจากแนวราบเนี่ยมันมีแค่สูตรเดียวเนาะ แล้วก็มีแค่สามตัวแปรมันก็จะคิดง่าย วี เอ็กซ์ เท่ากับ u cos เซตา อ่ะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ทีนี้ t เราไม่ทราบ แล้วก็ เอส เอ็กซ์ เราทราบแล้วเป็นบวกห้า แนวราบจะมีอยู่แค่สูตรเดียวก็คือ จาก v เท่ากับ s ส่วนด้วย t ฉะนั้น t เท่ากับ s ส่วนด้วย v s เป็นห้า v เป็น u cos เซตา พี่ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้เรามาคิดแนวดิ่งกันบ้าง แนวดิ่งเนี่ยเรารู้อะไรบ้าง หนึ่ง เรารู้ วี วาย เท่ากับ ศูนย์ เมตร per sec เรารู้ เอส วาย เท่ากับบวก ห้า รูทสามส่วนสอง แล้วก็เรารู้ ที วาย เท่ากับสมการที่หนึ่งก็คือ ห้า ส่วน u cos เซตา ทีนี้เรารู้อะไรอีก เรารู้ uy เท่ากับ u sin เซตา จากตัวแปรที่เราทราบของแนวดิ่ง สังเกตเราไม่ได้พูดถึงค่าความเร่งเนาะ ฉะนั้นเนี่ยสูตรที่ใช้ในการการคำนวณไม่มี a หรือไม่มี g นะ a หรือ g จะใช้สูตร s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณด้วย t ก็จะได้ออกมา จาก s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณด้วย t s ของพี่จะเป็น ห้า รูทสามส่วนสอง เท่ากับ u เป็น ห้า อ่า โทษที เป็น u sin เซตาบวก v v เป็น ศูนย์ หารสอง ก็จะได้ u sin เซตาส่วนสองคูณ t ก็คือ ห้า ส่วนด้วย u cos เซตา u ตัดกับ u สอง ตัดกับ สอง ห้า ตัดกับ ห้า ก็จะได้ออกมา sin ส่วน cos คือ tan เนาะ ก็จะได้ออกมา รูทสามเท่ากับ tan เซตา ฉะนั้น tan เท่าไหร่ถึงจะได้ค่ารูทสาม ก็คือ เซตาเท่ากับ arc tan รูทสามหรือเท่ากับ หกสิบ องศา นั่นเองเป็นคำตอบ ซึ่งข้อนี้สามารถใช้วิธีลัดได้นะ เราอย่าลืมว่าเรามีสูตรลัดของเราในกรณีที่วัตถุเต็มลูป ทีนี้เรามาดูวิธีลัดกันบ้าง กรณีที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เต็มลูป เอส เอ็กซ์ เนี่ยจะเท่ากับ u square sin สองเซตาส่วนด้วย g แล้วก็ เอส วาย เท่ากับ u square sin เซตา square ส่วนด้วย สอง จี อ่ะ ทีนี้ในกรณีเต็มลูปเนี่ยปึ๊บแบบนี้ ตรงเนี้ยจะเป็น เอส วาย ก็คือระยะสูงสุด ส่วน เอส เอ็กซ์ คือตรงนี้ ในกรณีของตามในโจทย์เนี่ย คือเขาพูดถึงแค่ครึ่งลูปเนาะ ซึ่ง เอส วาย เนี่ยมันก็คือวัดจากแนวระดับถึงจุดสูงสุด มันก็จะคล้ายๆกับรูปกรณีเต็มลูป แต่ เอส เอ็กซ์ เนี่ยสิ เอส เอ็กซ์ ในสูตรเนี่ยมันคือวัตถุต้องตกมาที่ระดับเดิม ฉะนั้นเนี่ย ห้า เมตรเนี่ย ตรงเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งของ เอส เอ็กซ์ ในสูตร อ่ะ ฉะนั้นถ้าพี่คำนวณนะ เราก็จะได้ เอส วาย อ่ะ พี่เริ่มที่ เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ ก่อนนะ ก็จะได้ออกมาเป็น เอส เอ็กซ์ เท่ากับ u square sin สองเซตาส่วนด้วย g เท่ากับ ห้า คูณ สอง เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือแค่ครึ่งเดียวเนาะ เวลาเราคิดเต็มลูปเราต้องคิดแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งห้าอีกครึ่งหนึ่งห้าก็เลยต้องคูณสองนั่นเอง ก็จะได้เป็นเต็มลูปอย่างรูปนี้ อ่า ก็จะได้ออกมาพี่ติดเป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดู เอส วาย กันบ้าง เนื่องจาก เอส วาย วัดจากแนวระดับถึงจุดสูงสุด จากกรณีในโจทย์ก็วัดจากแนวระดับถึงจุดสูงสุดเหมือนกัน ฉะนั้น เอส วาย ก็สามารถเท่ากับ ห้า รูทสามส่วนสอง ได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็น เอส วาย เท่ากับ u square sin square เซตาส่วนด้วย สอง จี เท่ากับ ห้า รูทสามส่วนสอง พี่ติดไว้เป็นสมการ สอง พี่ต้องการที่จะหามุมเซตาถูกไหม พี่ก็จับสมการ สอง หารสมการ หนึ่ง จะ หนึ่ง หาร สอง ก็ได้หรือ สอง หาร หนึ่ง ก็ได้นะ แต่พี่อะเลือก สอง หาร หนึ่ง เพราะว่าสังเกตว่าสมการที่สองมันมีติดรูท พี่ไม่ชอบเอารูทไว้เป็นตัวส่วนเนาะ อ่ะ ทีนี้พี่จะเอา สอง หาร หนึ่ง ก็จะได้ออกมาเป็น u square sin square ส่วนด้วย สอง จี หารด้วย หนึ่ง หนึ่ง หารพี่สลับเป็นคูณเลยแล้วกันนะ อ่ะ ก็จะเป็น g ส่วน u square ส่วน เอ่อ โทษที g ส่วน u square sin สองเซตาแบบนี้ ก็จะได้เท่ากับ ห้า รูทสาม ส่วนสอง แล้วก็หารด้วย หนึ่ง ก็จะเป็นหารด้วย สิบ นั่นเอง ก็จะเป็น สอง คูณ สิบ แบบนี้ ทีนี้เรามาทำการตัดกัน g ตัดกับ g u square ตัดกับ u square สอง ตัดกับ สอง อ่ะ ทีนี้เราก็จะเหลือ sin square เซตาส่วนด้วย sin สองเซตา sin สองเซตามันคือ สอง sin เซตา cos เซตาก็จะได้ออกมาเท่ากับ ห้า รูทสาม ส่วนด้วย สิบ อ่ะ ทีนี้พี่เอา สอง ย้ายขึ้นไปคูณ สอง คูณ ห้า เป็น สิบ สิบ ตัดกับ สิบ ตรงนี้ sin เซตาตัดกับ sin เซตาข้างบนจะเหลือ sin เซตาฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น sin ส่วนด้วย cos เท่ากับ รูทสาม ซึ่ง sin ส่วน cos คือ tan เซตาเท่ากับ รูทสาม ดังนั้นเซตาของพี่คือ หกสิบ องศาเช่นกัน ก็จะได้คำตอบออกมา ข้อนี้เลยตอบช้อยข้อ ห้า ค่ะ ข้อนี้ถ้าสมมุติว่าน้องๆจำสูตรเต็มลูปได้เนาะ ก็จะทำให้ช่วยในการคำนวณได้ไวขึ้น หรือถ้าใครไม่ถนัดใช้สูตรลัดก็สามารถคำนวณแบบวิธีตรงก็ได้ ไม่ได้ยากมาก โอเคเนาะ มาดูข้อ